สวัสดีวันที่ 23 มิถุนายน 2565 สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องโฆษกหมอลำคณะดังถูกแจ้งความจับเรื่องหมิ่นประมาท เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ มีข่าวออกมาโฆษกหมอลำดังถูกแจ้งความเรื่องหมิ่นประมาท เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวสิมาบอกให้ฟัง เรื่องของเรื่อง มีผู้ใหญ่บ้านผู้หนึ่งไปติดหนี้ค่าหวยของเจ้ามือหวยก็ว่าได้ เจ้ามือหวยได้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กทวงหนี้ค่าหวยพร้อมทั้งเอารูปภาพของผู้ใหญ่บ้านคนนั้นออกมาเผยแพร่ทางเฟซบุ๊กโฆษกหมอลำดังได้ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ทวงหนี้บอกว่าใส่เครื่องแบบผู้ใหญ่บ้านบ่น่าสิติดหนี้ค่าหวย ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวผู้ใหญ่บ้านได้ไปแจ้งความจับเรื่องหมิ่นประมาทกับโฆษกหมอลำดังเอาเรื่องของกฎหมายกับพอมีความรู้นิดๆน้อยๆพองูว่าป่ามาบอกให้ฟังการโพสต์ทวงหนี้บ่ว่าเรื่องหยังถ้าโพสต์ทาง Facebook โชว์หน้าโชว์ตาของคนที่เฮาไปทวงหนี้ถ้าว่าจริงๆมันก็ผิดข้อหาหมิ่นประมาท การใส่ความผู้อื่นให้ได้รับความเสียหายให้ถูกเกลียดชังก็เป็นความผิดหมิ่นประมาทอยู่แล้วการเอาไปใส่ในระบบคอมพิวเตอร์ก็ต้องเป็นความผิดคอมพิวเตอร์อีกกระทงหนึ่งแต่การที่เข้าไปคอมเมนต์ใต้ที่ทวงหนี้ค่าหวยแบบนี้สิเข้าข่ายเป็นความผิดหมิ่นประมาทร่วมกับคนที่โพสต์บ่อันนี้ก็น่าสนใจเป็นเรื่องที่น่าควรระวังสำหรับมือเขียนคีย์บอร์ดหรือไผก็ตามที่เขาโพสต์ว่ากันเรื่องหยังก็อย่าเวลาเฮาไปคอมเมนต์หรือไปเว้าหยังให้เขาเกิดความเสียหายแม้ขึ้นโรงขึ้นศาลอาจสิบ่เป็นความผิดก็ได้แต่ว่ามันก็ปวดหัวกันจักหน่อยแต่มาเกิดกับโฆษกชื่อดังแห่งหมอลำคณะใหญ่ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตามส่วนเรื่องสิผิดสิถูกเฮาก็บ่ตัดสินแทนศาลแต่ว่าเรื่องนี้ขึ้นโรงขึ้นศาลกันแน่นอนเพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านที่เป็นลูกหนี้ค่าหวยได้ไปแจ้งความจับโฆษกของหมอลำชื่อดังอาจสิเป็นเพราะว่า การที่เฮาเป็นคนดังเป็นคนสาธารณะไปโพสต์หยังไปเว้าหยังในสื่อที่สาธารณะ เสียงสิดังกว่าคนปกติก็ให้ระมัดระวังในการโพสต์ข้อความหยังแม้กระทั่งเรื่องทวงค่าหวยเป็นเรื่องที่บ่ถูกกฎหมาย แต่ก็ต้องระมัดระวัง เป็นเคสตัวอย่างสำหรับเกรียนคีย์บอร์ดหรือ FC ที่ไปโพสต์บอกให้คนอื่นต่อท้ายข้อความคนอื่นใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ